ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ วิชาเศรษฐกิจพอเพียง รหัสวิชา ทชสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โดยนางสาวอรพรรณ พรมลา ตำแหน่งครู สังกัด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพรรณานิคม ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ใบความรู้และใบงานในเนื้อหาของรายวิชาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เรามาทราบวัตถุประสงค์การเรียนรู้ของรายวิชานี้กันค่ะ วัตถุประสงค์การเรียนรู้ของรายวิชานี้มีอยู่ว่า อธิบายแนวคิดหลักการ ความหมาย ความสำคัญของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้ ต่อไปนะคะ เราจะไปเรียนรู้ใบความรู้กันนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้ใบความรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกันนะคะ ใบความรู้ที่หนึ่ง คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า ทรงมีพระราชทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิตให้แก่พสกนิกรชาวไทยมาโดยตลอดนานกว่า สามสิบ ปี ตั้งแต่ก่อนเกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ และเมื่อภายหลังได้ทรงเน้นย้ำแนวทางการแก้ไขปัญหาเพื่อให้รอดพ้นและสามารถดำรงดำรงอยู่ได้มั่นคงและยั่งยืนภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์และการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ใบความรู้ที่สอง แนวคิดหลัก เป็นปรัชญาที่ชี้แนะแนวทางการดำรงอยู่และการปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับตั้งแต่ระดับครอบครัว ระดับชุมชน จนถึงระดับรัฐ ทั้งในการพัฒนาและการบริหารประเทศ ให้ดำเนินไปในทางสายกลาง โดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจ เพื่อให้ก้าวทันต่อยุคโลกาภิวัตน์ ใบความรู้ที่สาม เป้าหมาย เพื่อให้เกิดความสมดุล พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและกว้างขวาง ทั้งทางเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม จากโลกภายนอกได้อย่างได้เป็นอย่างดี ใบความรู้ที่สี่ คำว่าความพอเพียงหมายถึง ความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ต่อการมีผลกระทบใดๆ อันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและภายนอก ความรู้ที่ห้า เศรษฐกิจพอเพียง ประกอบด้วย สามห่วงสองเงื่อนไข สามห่วงก็คือทางสายกลาง ห่วงที่หนึ่ง คือ พอประมาณ หมายถึงพอประมาณในทุกอย่าง ความพอดีไม่มากหรือน้อยจนเกินไป ห่วงที่สองก็คือมีเหตุผลหมายถึงการตัดสินใจในระดับของความพอเพียงนั้นจะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล ห่วงที่สามมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีหมายถึงการเตรียมพร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ ต่อไปนะคะเราจะมาทราบความหมายของสองเงื่อนไขกันนะคะจากใบความรู้ที่ห้าเมื่อกี้นะคะ เราทราบความหมายของสามห่วงแล้ว ต่อไปเป็นใบความรู้ที่หกจะมาทราบความหมายของสองเงื่อนไขกันนะคะ สองเงื่อนไขตามแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงประกอบไปด้วยเงื่อนไขความรู้ ก็คือมีความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน ความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาเชื่อมโยงกันเงื่อนไขที่สองนะคะ ก็คือเงื่อนไขคุณธรรม คือมีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน ความเพียร ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต ต่อไปนี้นะคะ ครูก็จะมีคลิปวิดีโอสั้นๆเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งจะทำให้นักศึกษามีความเข้าใจในเนื้อหาที่คุณครูได้สอนไปทั้งหกใบความรู้ก่อนหน้านี้ เชิญรับชมคลิปวิดีโอนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนายเสรีทิพยาน ครูกศนตำบล สำนักงานกศนจังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้มาพบกับรายวิชาเศรษฐกิจพอเพียง ทชสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร เราทราบหรือไม่ว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั้น เป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทรงพระราชทาน พระราชดำริชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิตแก่ประสบนิกรชาวไทย ทรงเน้นย้ำแนวทางการแก้ปัญหา เพื่อให้รอดพ้นและสามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์และความเปลี่ยนแปลงต่างๆ เศรษฐกิจพอเพียงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทางสายกลาง ซึ่งมีหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นมีอยู่ว่า หลักสามห่วงสองเงื่อนไข โดยมีดังนี้ หนึ่ง ความพอประมาณ สอง ความมีเหตุผล สาม ความมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี และมีเงื่อนไขอีกสองเงื่อนไขก็คือ เงื่อนไขความรู้ และเงื่อนไขคุณธรรม เรามาดูกันหลักสามห่วงมีอะไรกันบ้าง ห่วงที่หนึ่ง ความพอประมาณ พอประมาณในทุกอย่าง ความพอดีไม่มาก หรือว่าน้อยจนเกินไป โดยต้องไม่เบียดเบียนตนเอง หรือว่าผู้อื่นให้เดือดร้อน ห่วงที่สอง ความมีเหตุผล การตัดสินใจเกี่ยวกับระดับของความพอเพียงนั้น จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล โดยพิจารณาจากปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ห่วงที่สาม ความมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี การเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้น โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆในปัจจุบันและอนาคต และมาดูกันอีกสองเงื่อนไขมีดังนี้ เงื่อนไขที่หนึ่ง เงื่อนไขความรู้ มีความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน ความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกัน เงื่อนไขที่สอง เงื่อนไขคุณธรรม มีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน มีความเพียร ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต เป็นยังไงบ้าง หลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลักการดำเนินชีวิตที่จริงแท้ที่สุด มุ่งเน้นความมั่นคงและความยั่งยืนของการพัฒนาอันมีคุณลักษณะที่สำคัญก็คือสามารถประยุกต์ใช้ในทุกระดับ ตลอดจนให้ความสำคัญกับคำว่าความพอเพียงที่ประกอบไปด้วยความพอประมาณ ความมีเหตุผล ความมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ภายใต้เงื่อนไขของการตัดสินใจและการดำเนินในกิจกรรมที่ต้องอาศัยเงื่อนไขความรู้และเงื่อนไขคุณธรรม
หลังจากที่นักศึกษาได้เรียนรู้ใบความรู้ทั้ง หก ใบความรู้นะคะ แล้วก็มีคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ สรุปนะคะ เกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการทำใบงานนะคะ ใบงานที่หนึ่งนะคะ ก็นักศึกษาก็เตรียมสมุดปากกาขึ้นมาทำได้เลยค่ะ ใบงานที่หนึ่งนะคะ คำชี้แจงเขาบอกว่านักศึกษาวิเคราะห์แนวทางการดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับแนวคิดปรัชญานะคะ อันนี้คุณครูก็จะมีอยู่ที่ใบความรู้นะคะ แล้วก็ในคลิปวิดีโอก็จะบอกนะคะ อันนี้นักศึกษาสามารถไปย้อนดูใบความรู้แล้วก็คลิปวิดีโอได้นะคะ ถ้านักศึกษายัง ไม่เข้าใจนะคะ หรือถ้านักศึกษาคนไหนเข้าใจแล้วก็สามารถทำใบความรู้ลงในสมุดของนักศึกษาได้เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นใบงานที่สองนะคะ ใบงานที่สองอันนี้นะคะ ก็จะให้นักศึกษาสรุปแนวทางการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงรูปแบบผังความคิดนะคะ หัวข้อละสองแนวทางนะคะ อันนี้นักศึกษาก็สามารถสรุปลงในสมุดของนักศึกษาได้เลยนะคะ ใครเสร็จแล้วก็สามารถนำมาส่งครูได้เลยนะคะ สำหรับรายวิชานี้นะคะ รายวิชาเศรษฐกิจพอเพียง รหัสวิชาทชสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ในระดับมัธยมมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ วันนี้ก็เป็น การเรียนวันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เราเจอกันในรายวิชาถัดไปนะคะ สำหรับคุณครูก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ